ได้รางวัลอะไร
ยังเลยครับ
นักแสดงชาย
แสดงชาย
นำชายนะครับ
นำชาย
น่าจะนำชาย
ดูซีรีส์ครับที่เล่นญี่ปุ่นอยู่เลยอ่ะน่ารักจัง
อ๋อใช่ครับ
ผมนี้เลยนะ
feel good feel good มาก
โพสดูโมโนดูโมโนแม็ก
<laughs> ใช่ครับ
ชื่อชื่อของจันนักแสดงชายยอดนิยม
โอเค รอจันเหรอครับ
อ่า
ค่ะอ่ะ
อ่ะวันนี้มารับรางวัลใช่ไหมคะ
รับรางวัล นักแสดงนำชาย
ใช่ครับผม ใช่ครับผมวันนี้ก็มาได้รับรางวัลเอ่อนักแสดงนำชายยอดยอดนิยมจากละครเรื่องละออจันทร์ครับผมแล้วก็ได้รับจากทางพี่พี่สยามรัฐด้วย
เป็นไงบ้าง
ค่ะวันนี้ก็มาแบบเต็มภาคภูมิเลยนะคะ
อ่าใช่วันนี้มีพี่พี่แซวข้างบนบอกเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
หล่อมาเลย
<laughs>
แต่ในลอจันเป็นเจ้าพ่อเกี่ยวกับพญานาคอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่ในละออจันทร์เป็นเจ้าของเจ้าของห้างครับ
อ่ารู้สึกไง
อ๋ออ่ะพูดถึงลอจันนิดนึงหน่อยเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้มันมันกว่าจะประสบความสำเร็จเนาะมันก็แบบใช้เวลานาน
อืม โอ้ก็เอาจริงๆก็ผ่านมาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันครับผมสำหรับผลงานเรื่องละออจันทร์ก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันที่ยังนึกถึงผลงานเรื่องนี้ครับผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นฟอร์มยักษ์มากๆของทางช่องสามแล้วเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มารับบทนำในละครเรื่องนี้ด้วยครับ
ได้คุยกับเพื่อนๆในในเรื่องไหมคะเพื่อนๆแสดงความยินดีมาหรือยังเพื่อนๆทราบหรือยังว่าได้รางวัล
อะไรนะครับ อ๋อยังยังผมว่าเพื่อนๆน่าจะยังไม่ทราบ
อ๋อได้ยังไม่ทราบ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลองลองไปทักทักแซวๆในกลุ่มดูครับผม
อ่า
ค่ะเอากรุ๊ปไลน์ยังอยู่ไหมคะเราอาจารย์
ยังอยู่ยังอยู่ครับจริงๆก็รอจันทร์ก็ติดต่อกันเรื่อยๆครับผม
คุยเรื่องอะไรกันนะ
ไปเรื่อยครับผมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ชอบชอบนัดนัดไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมตัวตั้งตัวตีก็จะเป็นแบบพี่บี
อยากรู้เหรอ เออ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยพี่บีจะชอบชวนชวนไปกินข้าวบ่อย
อ่ะเดี๋ยวพูดถึงรางวัลกันค่ะแฟนๆกับคณะกรรมการเลยค่ะ
โอเคได้ครับก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยแล้วกันนะครับผมที่ support ทุกผลงานของผมเลยจนวันนี้แบบมันประสบความสำเร็จออกมาเป็นรูปธรรมไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
อ่าตอนนี้น้องกลัฟต้องแบบไม่ต้องบินให้ กลัฟ บินตลอดอ๋อ
ไปญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ช่วงนี้ละกันที่ที่อาจจะยังไม่ค่อยได้บินครับผมเพราะว่าก็กลับมาเคลียร์งานหรือว่าทำงานอะไรที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนเดือนหน้าก็เดี๋ยวอาจจะบินกลับไปใหม่
ตอนนี้หลักๆหลักๆอยู่ต่างงานอยู่ญี่ปุ่นเหรอคะ
เป็นไง อยู่ญี่ปุ่น
ใช่ครับส่วนใหญ่อยู่ประเทศญี่ปุ่นหมดเลยครับผม
ถ่ายไทยเอาที่บอกได้เราจะทำอะไรคะถ่าย
เออ
ใช่ใช่
ซีรีส์หรือว่าทำอะไรเอ่ย
ไทยหนัง
ยังบอกไม่ได้ครับ
เอามาได้เลย
ยังบอกไม่ได้เลยแต่มีภารกิจที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ใหญ่
ใหญ่มากใหญ่มากอย่างที่เคย่พูดไปคือขนาดผมแบบได้ยินชื่อโปรเจกต์นี้ผมแบบยังรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับผมสำหรับเด็กๆในในรุ่นรุ่นวัยๆผมเนี่ยน่าจะตื่นเต้นไปกับผมเหมือนกันสำหรับโปรเจกต์เรื่องนี้ครับ
อา อันนี้ใบแล้ว
อ๋อแต่แต่ที่ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกมีซีรีส์
อันนี้ spoil แล้ว
ใช่ครับผม
อะไร summer ที่นู่นชื่ออะไรนะ
อ๋อ Tokyo Holidays
อ๋อ
ใช่ใช่ครับผมตอนนี้ก็ on air อยู่ก็จะจะตอนสุดท้ายแล้วด้วยใช่ครับผมเพราะเหมือน
อ๋อ
week ที่แล้ว on อี พี สิบเอ็ด ไปแล้วก็เหมือน week นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับฝากทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจคุณอาทิตย์ด้วยครับ
อ่ะเขาบอกว่าแบบเรื่องนี้กราฟเล่นเป็นกราฟอ่ะ
<laughs> เพราะว่าเอาจริงๆผมรู้สึกว่า character ของตัวคุณอาทิตย์ในเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้ห่างไกลจากตัวผมมากแล้วกันเพราะว่าในเรื่องเขาเป็นเอ่อนักแสดงชาวไทยที่ ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในประเทศไทยแล้วไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นครับผมแล้วก็อยากจะเกิดอาการเหนื่อย
วาย
มันวุ่นวายก็เลยอยากจะหนีครับผมเราก็เลยรู้สึกว่า character ค่อนข้างใกล้กับตัวเรามากๆครับผมในเรื่องของอาชีพหรือว่าการทำงานอะไรต่าง
มันทำให้ง่ายขึ้นไหมคะพอแบบหลายๆอย่างมันใกล้ตัวเราเลย
ๆโอ้ง่ายขึ้นเยอะ ง่ายขึ้นเยอะมากเรารู้สึกว่าเราได้สัมผัสกับความรู้สึกนั้นแล้วด้วยไงครับผมการที่จะแบบถ่ายทอดมาพี่ๆแฟนคลับทุกคนดูก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยาก
ค่ะค่ะต่อ
แต่กับชีวิตจริงไม่ไม่หนีไปอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่หนีไม่หนีไม่หนีครับอาอาอาจจะมีเหนื่อยเหนื่อยบ้างแต่อาจจะไม่ได้หนีแบบคุณอาทิตย์ครับผม
ไม่หนีพวกเราไปไหนเนาะ อ่าเดี๋ยวกัน
อยากอยากรู้อยากรู้ feedback
หนีไปเดี๋ยวเรื่องใหญ่ครับ
อ่า
อยากรู้ feedback ที่เป็นแฟนคลับคนญี่ปุ่นนะคะว่ายังไงบ้างเท่าที่แบบเรารู้
<laughs> ครับ โอ้ดีนะครับผมเคยเคยไปนั่งอ่านอยู่แบบก็จะมีแบบพี่ๆแฟนคลับ เป็นชาวไทยที่ไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วกันที่เขาทำเพจเกี่ยวกับเรื่องเอ่อซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์หรือหนังของประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เขียนรีวิวว่าแบบเออค่อนข้างดีแล้วอ่านแล้วแบบรู้สึกใจฟูมากๆเลยครับผม
ติดอกติดใจ
แฟนคลับที่ญี่ปุ่นเอาจริงๆเราก็รู้สึกได้ฐานพี่ๆแฟนคลับแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้นค่อนข้างเยอะจากซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันครับผมก็ดีใจดีใจที่แบบพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นชอบ
แต่ว่าเราทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นคล่องแล้ว
ก็ได้นิดหน่อยครับผมก็นิฮโนมินาซังวาตาชิวะกรุฟุเดสอะไรประมาณนี้
อ่า
แต่เอาจริงกลับก็เหมือนเหมือนแบบ
ญี่ปุ่นอยู่
ญี่ปุ่น
<laughs> มีแต่คนแซวมีแต่คนแซวอาจจะด้วยทรงผมอะไรต่างๆด้วยละกันครับผม
เนาะเจแปน
ลุคนี้ก็คือโปรเจกต์โปรเจกต์อันนั้นด้วย
อะไรนะครับ
หมายถึงว่าทรงนี้ก็โปรเจกต์นี้
ทรงผมก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ด้วยก็ด้วยก็ด้วยครับก็เลยอาจจะยังตัดเยอะไม่ได้
อ่ะแฟนๆคิดถึงละคะช่วงนี้มันจะได้ติดตามอะไรเงี้ยบ้างเอ่ย
อ่าช่วงนี้เหรอครับก็อดใจรอกันไปก่อนแล้วนะครับผมก็ยังมีซีรีส์เรื่อง Tokyo Holidays ครับผมกำลัง on air อยู่ก็ตอนสุดท้ายแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีพวกงานแบบงานเพลงหรือว่างานแฟชั่นอะไรต่างๆ ออกมาให้ทุกคนได้รับชมเรื่อยๆแน่นอนครับผมงั้นอดใจรอแล้วก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
อ่ะแต่
ช่วงนี้เหมือนจังหวะจังหวะเราจะอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นเกี่ยวกับญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะเนาะ
โกอินเตอร์
ใช่จริงๆมันก็มีมีสัญญามาตั้งแต่ช่วงประมาณปีที่แล้วแล้วแหละเพราะปีที่แล้วเรามีเอ่อโปรเจกต์กับประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะมากส่วนปีนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่แบบได้ลงมือทำจริงๆช่วงนี้ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงครับผม
อ่ะแต่ว่าผมไม่ได้ไปซื้อบ้านที่ญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นเนาะ
เอาน่า ไม่รู้
หรือว่าไม่รู้
ไม่
<laughs> ไม่น่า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 
หรือว่าปรึกษาพี่เคนพี่หน่อยแล้ว
ยังยังยังครับ <laughs> ยังยังไม่ได้คุยเลยครับ
มีความสนใจบ้างไหมว่าแบบเอ้ยซื้อไว้สักหลังดีไหมนะ
ก็มีมีคุยเล่นๆมีคุยเล่นๆอยู่ครับผมว่าแบบเออถ้าเกิดมาบ่อยขนาดนี้ซื้อบ้านสักหลังก็คงดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ไหนๆไปบ่อยแล้วอ่ะ อ่า
เพราะเพื่อนๆผมก็ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยกันด้วยก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมีบ้านสักหลังหนึ่งแล้วแบบเออให้เพื่อนๆมานอนมันก็น่าจะสนุกดี
ถ้ามีความคิดแบบนี้ก็แสดงว่าเราก็อาจจะมีผลงานกับญี่ปุ่นไปเรื่อย
บ่อย
ก็ถ้ามีโอกาสก็ยินดียินดีมากครับผมเพราะว่ามันก็เป็นโปรเจกต์และเป็นโอกาสที่ดีของเราด้วย
ยิ่งโอกาสมีมากขึ้นก็มีโอกาสซื้อบ้านที่นู่น
ๆสูงขึ้น
<laughs>
สูงขึ้น
ไม่รู้ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลย
ไม่ไม่รู้ต้องกลับเนี่ยคือวัฒนธรรมอะไรอย่างญี่ปุ่ เมืองต่างๆก็จะมีทูตวัฒนธรรม
อ๋อมีทูตวัฒนธรรมตามเมืองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาสำหรับของไทย
ใช่ใช่
ครับอ๋อก็ยินดียินดีถ้าได้รับโอกาส
ติดต่อได้
อ่า
ติดต่อได้ติดต่อได้
เริ่มเริ่มชินแล้วยังคะพี่กลัฟพอไปอยู่ที่นู่นนานๆเป็นเวลานาน
อาหารการกินอากาศ
บ่อย
หมายถึงคิดเรื่องการเป็นทูตเนี่ยเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไปใช้ชีวิต
ๆเรื่องการใช้ชีวิตการใช้
ชีวิตประจำวัน
ที่นู่น
ชีวิตเพราะเราไปทำงานที่นู่นบ่อย
อ๋อใช้ชีวิตประเทศญี่ปุ่นดีขึ้นดีขึ้น
อ่า
ดีขึ้นเยอะมากๆเลยครับผมถ้าเกิดเทียบกับเอ่อช่วงแรกๆที่ได้ไป ครับผมว่าช่วงแรกๆจริงๆผมยังไม่ได้ทานเนื้อด้วยครับผมแต่ว่าไปไปพอไปประเทศญี่ปุ่นบ่อยๆปุ๊บเราก็เลยเปิดใจลองทานเนื้อมันก็ทำให้แบบ เอ่อมุมมองในการกินอาหารของเรามันกว้างมากยิ่งขึ้น
เนื้อเขาอร่อยเนาะมันละลาย
อ่า
มากอร่อยมากครับ
นี่มีความแบบอยากอยากไปเรียนภาษาเพิ่มไหมภาษาญี่ปุ่นให้เป็นเรื่องเป็นราวเลย
ก็มีศึกษาเรื่อยๆแล้วกันครับผมส่วนใหญ่เน้นเป็นการฟังแล้วก็จำมากกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดให้ไปนั่งเรียนตั้งแต่ basic เลยผมว่าน่าจะใช้เวลาเป็นปีอยู่เหมือนกัน
น้องกลัฟมีชื่อภาษาญี่ปุ่นยัง
ก็ส่วนใหญ่ที่ได้ยินก็จะมีเป็นการุฟุไม่ก็การุจัง อะไรแบบการุฟุ
ตอนนี้
ใช่ครับผม
ว่าจะกลับ
มาจากกับ
การุฟุ
ใช่ครับกับการุจังสองอย่างที่แบบส่วนใหญ่จะได้ยินบ่อยๆเรียกการุฟุเลยครับผมก็คือกราฟ
การุฟุซัง
นั่นเอง
ก็ดู
ใช่ใช่ใช่
เอออ่ะแต่รอ
อ่ะอย่าง
รอรอฝากฝากแฟนๆติดตามเลยแฟนๆคิดถึงกันไม่ค่อยเจอพี่กลัฟ
ได้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันครับ
พี่ก้าวค่ะขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องซิงเกิลที่เราเคยพูดไว้ว่าเออมันจะมีออกแฟนๆก็รออยู่
อ๋อ
อืมครับ
อัปเดตถึงไหนแล้ว
เร็วๆนี้ไหมคะ
เร็วๆนี้ไหมก็ปีนี้แล้วกันใช้คำว่าปีนี้แล้วกันครับผมก็พยายามจะ ทำให้ทุกคนได้ฟังเรื่อยๆครับฝากติดตามด้วย
จะเป็นภาษาญี่ปุ่น
<laughs> เอาภาษาไทยก่อนภาษาไทยก่อน
ขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ โอ้